พรีที่ด้วยพิธีเทพบูชาขอเชิญเทวดาทั้งหมดจงเงือดงดโทษภัยสิ่งใดๆอย่าได้มีมาคล้องลาคีผ่านพระในคุณแม่พระน้อมอ่อนบัวอาจารย์ปัญญานิ่มประยูนอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศและพร้อมด้วยสาธุชนทุกๆท่านที่ได้มาร่วมพิธีบูชา เทวดานพเคราะห์ในวันนี้ทุกๆท่านซึ่งได้ร่วมกันประสาทเครื่องพลีเผื่อพลีดีปราโมทสำเร็จประโยชน์แล้ว
ยานโมวิโมตานังนโมวิโม
ติยาอิมังโสปริตัง
กัตวาโมโลวาสมกาปเย ติอาติโลเกติละมังอปาตโกยิงติมามังยิง
ติปาตโกมายม
ยโตปโตยิงติมามังยิงติปโวปโตสเปสัตตาสเป
นา
สเปพุทธาจะเกวลาสเปปัตราสโพอัตตาเสกาลุนิโกธรรมตาเสตโมนุโตเสตาโตอัตโมโลเกเตโสจวัตตังวโลโปโตจวลโตโปโตวิปัสเสจาโน
ปโม
สิเกตาปหิโตสัตตาเวสโพสุกตายโกกกุสันโตสัต
ทวา
โหโกนากมโนลนันยโหกาสโปสิริสัมบันโคตโมสากยปุงกโวเยเตจันเยจะสัมพุทธอเนกตตะโกตโยสาเปพุทธังอตมตมาสาเปพุทธามเยติกาสา
สวัสดีทุกท่านนะครับ โลหะที่ถือนี้เป็นโลหะที่มี ทองคำอยู่เกินยี่สิบบาท แล้วก็มีเงินอยู่ประมาณสองกิโลแล้วก็เป็นทองแดงเป็นนวโลหะ แล้วก็ให้สมเด็จหลายหลายองค์ก็คือสมเด็จ พระธีรยาน สมเด็จพระพุทธาจารย์ สมเด็จพระมหารัตมังคลาจารย์ วัดปากน้ำ สมเด็จ พระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์และสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรอธิษฐานจิตแล้ว ในวาระเป็นมงคลนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายพนมมืออธิษฐานว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุโมทนากับแท่งโลหะ ได้แก่นวโลหะอันมีทองคำเงินทองแดงบริสุทธิ์นี้เพื่อเป็นชนวนต้นในการเททองหล่อเฉพาะหลอมหล่อในเพราะส่วนของ เศียร หรือด้านศีรษะขององค์บรมครูหมอ ขอให้เป็นบุญกุศลที่สำเร็จแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอ ร่วมอธิษฐานให้แท่งโลหะทองคำเงินทองแดงนี้ มีบารมีของหลวงพ่อสมเด็จหลายหลายพระองค์หลายองค์ในประเทศนี้จงอนุโมทนาสาธุการเทพเทวาจงอนุโมทนาสาธุการนาคาพญานาคครุฑตลอดจนท่านทั้งหลายว่านี้จงเป็นโลหะไปหลอมหล่อสร้างบรมครูหมอชีวชีวกุมารภัจจ์จงขจัดตัดขาดซึ่งทุกร้ายภัยเวรโรคเวรกรรมของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาเยวาตันหายาอาเสสาเมโส จาคงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปานิดังโดขังอริยัง อาปาติวัติยังสามเนนาวาน นาวาเดเวนาวามาเรนาวาพรามุนาวาเกนะจิวาโรกัสสเมนติ เยติหาเตนะคเนนะเตนะโมหุเตนะ ยาวะพระนิยุคานิหนเต เอทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาภรานิ เอตัมเบสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปโยตามานัสสะ
ยังเยจเรวโต ทักขิเนกัสสโปพุทโธหรติเยจะสุมังกโร ปัจจิเมพุทธสิกิจะพยเพจะเมทังกโร อุตเรสกยามุนีเจวะอิสาเนสรนังกโร ปทวิยังกุกุ
สังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินัง
โน กรรมังปะเน เทเต ปะทา เกนาปทาเกนา กตวาลลพันตาเตปทา
เกเนชยันโต
โพ เทยาโมเลสกยานังนันเทวตโน
เอ วังตวังวิ
ชยโยโห ยชยาโสชยมัง
กาเล
อปาราจิตาปาลังเกสีเสปทเวโปคะเรอภิเส
ก
สัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทเตโสนัง
คา
ตังโสมังคารังโสปาปาตังโสโห
เทตัง
โสคาโนโสโมโห โตจะสุเย ทังพระมจาริโสปทา
เขนัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทาเขนังปทา
เขนัง
มโน กรรมังป
นิ โตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธามณิโชติระโสยธา ภโร โควินาสตมันเตภาวะวันตรายโย สุขิ เท คายุโกภวันกยานังนันเทวันทโน เอวังตวังชยโห อิชยาสุชยมังคะเล ปราเยตปัลลังเกเสเสปดาเว คาเลอภิเสเกสัพพพุทธานาอาคัมปันโตปะโม